มันอยู่ตรงริมสุดไงเดี๋ยวเรารถไม่ถอย
มันแคบใช่ไหมพี่
ก็ประมาณเนี้ย นี่มือผมเทียบให้ดูเนี่ย
ครับ
เนี่ยประมาณนี้ แต่ถ้าแต่ถ้าหัวท้ายโอเคอาจจะจับได้
นี่เบื้องต้นอ่ะเจอมากี่วันแล้ว
อ่าเบื้องเบื้องต้นเนี่ยผมเพิ่งเจอวันนี้ครับแต่ว่ามีคนอยู่ในละแวกเนี่ยครับเขาเจอมาสามสี่วันแล้วที่น้องแมวยังอยู่ข้างบนครับ
ตอนเราเจอเนี่ยน้องแมวร้องไหม
ร้องเสียงดังพี่น่าสงสารมากครับ
ก็คือเราอยู่ละแวกนี้หรือว่าไง
อ่าพอดีว่าผมมาวิ่งไลน์แมนพี่แล้วมาหาเพื่อนแล้วก็เจอน้องแมวพอดีครับ
กี่กี่วันแล้ว
แล้ว วันนี้วันแรกที่ผมเจอน้องแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าอยู่มาสามสี่วันครับ
จากที่เราเห็นแล้วเราประสานหน่วยงานไหนมา
มีหน่วยงานหนึ่งเก้าเก้าครับ แล้วก็ตามมูลนิธิอ่าเฟดด็อกไทยแลนด์ แล้วก็ กู้ร่วม แล้วก็ หลายหน่วยงานเลยพี่
ก็คือเรามีอาชีพวิ่งส่งส่งอาหาร
ใช่ครับ
แล้วก็มาเจอตรงแยกเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ มาเจอโดยบังเอิญเบื้องต้นนี้ผมก็โยนโยนพวกไก่ย่างห้าดาวครับไปให้น้องแมวกินไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามติดต่อทุกหน่วยงานเลยครับ
มีเสียงร้องอะไรไหม
มีครับพี่เสียงร้องดังมากครับพี่คนแถวนี้คือแบบใครผ่านก็ต้องมองขึ้นไปอ่ะพี่มันแบบร้องดังแบบ เหมือนคนจะตายอ่ะพี่
แต่ก็มีคนเห็นว่าติดอยู่หลายวันแล้ว
ใช่พี่ อย่างที่ผมคุยกับเพื่อนๆเมื่อเมื่อกี้อะครับเหมือนกลุ่มกลุ่มเพื่อนผมอะได้ขึ้นไปช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้เมื่อวานครับพี่ แล้วก็ติดต่อไปหน่วยงานแต่ผมไม่ทราบว่าเขาติดต่อไปหน่วยงานไหนบ้างครับ